เครื่องปลูกมันสำปะหลังตราช้างรุ่น CP100 และ CP100F ซึ่งเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานด้วยชุดใส่ปุ๋ย รองรับการทำงานกับแทรกเตอร์คูโบต้าขนาด 30 ถึง 47 แรงม้า อุปกรณ์ต่อพ่วงที่สามารถช่วยเกษตรกรลดขั้นตอนในการปลูก และสะดวกสบายในการใช้งาน เต็มเปี่ยมไปด้วยคุณภาพการทำงานที่มีประสิทธิภาพ และมาพร้อมกับความทนทาน ช่วยแก้ไขปัญหาขาดแคลนแรงงานที่เกษตรกรกำลังเผชิญหน้าอยู่ในทุกวันนี้ เครื่องปลูกมันสำปะหลังตราช้าง รุ่น CP100 และ CP100F รวบรวมขั้นตอนสำคัญทั้ง 3 ขั้นตอน ทั้งการยกล่อง การตัดท่อนพันธุ์ และการปลูกไว้ในเครื่องเดียวกัน ซึ่งจะสามารถลดระยะเวลาและต้นทุนในการเพาะปลูก ด้วยการทำงานที่เร็ว โดยมีความเร็วในการทำงานเฉลี่ย 8-10 ไร่ต่อวัน หรือ 1 ไร่ต่อชั่วโมง โดยใช้แรงงานเพียงแค่ 2 คนเท่านั้น สะดวกสบายในการใช้งานด้วยการติดตั้งที่ง่าย และด้วยน้ำหนักที่เบา จึงทำให้รถแทรกเตอร์ทำงานได้อย่างต่อเนื่อง ไม่เสียสมดุล ทำงานได้อย่างคล่องตัวในหลากหลายพื้นที่ ด้วยน้ำหนักที่เบาเพียง 320 กิโลกรัม ควบคุมทิศทางในการทำงานได้อย่างง่ายดาย ผู้ขับแทรกเตอร์ไม่ต้องคอยบังคับพวงมาลัยตลอดเวลา ด้วยการวางคัดท้ายด้านหลัง เพื่อเครื่องปลูกมันสำปะหลังตราช้าง รุ่น CP100 อยู่ในแนวการปลูกได้เอง ทำงานได้อย่างต่อเนื่องด้วยถังใส่ท่อนมันที่บรรทุกท่อนมันได้สูงถึง 80 กิโลกรัม สามารถทำงานได้ 1 งานต่อการบรรทุก 1 ครั้ง ด้วยการออกแบบตำแหน่งการนั่งของผู้ป้อนท่อนมันกับถังใส่มันให้อยู่ในระยะที่ง่ายต่อการหยิบและป้อนท่อนมัน เครื่องปลูกมันสำปะหลังตราช้าง รุ่น CP100 และ CP100F มีความแม่นยำในการปลูกสูง ด้วยชุดตัดที่ออกแบบและพัฒนาให้ตัดท่อนมันได้อย่างแม่นยำและสม่ำเสมอกัน มุมในการปลูกที่ตั้งตรง โดยมีมุมเอียงไม่เกิน 15 องศา ไม่ทำให้ท่อนพันธุ์ล้ม และทำให้รากและหัวออกรอบโคนต้นอย่างสมบูรณ์ ชุดลูบดินที่ถูกออกแบบให้อุ้มดินไว้ตรงกลาง และคายดินส่วนเกินออกด้านข้าง ทำให้ดินที่ผ่านออกมามีรูปทรงที่เท่ากันตลอดทั้งแนวการปลูก เพื่อง่ายต่อการดูแลรักษาต่อไป เกษตรกรสามารถปรับระยะการปลูกได้ด้วยชุดส่งกำลังที่สามารถเปลี่ยนอัตราทดได้ ซึ่งจะทำให้ได้ระยะห่างในการปลูกหลายระยะ ปรับระยะได้ตั้งแต่ 50 ถึง 120 เซนติเมตร ซึ่งครอบคลุมความต้องการของเกษตรกร ไม่ทำลายตามัน เพื่อการเจริญเติบโตที่สมบูรณ์ด้วยลูกยางในชุดปลูก ที่ไม่ทำให้เกิดความเสียหายที่ตามัน รองรับการทำงานได้อย่างสมบุกสมบันตลอดอายุการใช้งาน โครงสร้างที่ถูกออกแบบมาเป็นอย่างดี และถูกทดสอบในการใช้งานจริงกว่า 500 ชั่วโมง และด้วยลูกยางในชุดตัดและชุดปลูก รวมทั้งชุดลูบดิน ที่ผลิตด้วยวัสดุคุณภาพสูง จึงทำให้เกษตรกรสามารถใช้งานได้อย่างเต็มที่ เครื่องปลูกมันสำปะหลังตราช้างรุ่น CP 100และ CP 100F ทดแทนแรงงาน เต็มประสิทธิภาพงานปลูก
Premiumbeat.com.